ปลา เอาไป เกือบแล้ว เดี๋ยวรอถุงก่อนครับ เกือบไปแล้ว มันหมดแล้ว หมูเสร็จเลยเนอะ ดูครับผม โอ้ สวัสดีครับ วันนี้พี่ต้อมพาลุยมาอีกแล้วนะครับผม
จับปลาตลาดครับ
มาหาจับปลาครับผม มาหาจับปลาจับกบเนี่ยครับผม
ฝนตกเมื่อคืนครับเนี่ย
โอ้โห เซียนหนิงครับ วันนี้พี่ศักดามาด้วยนะครับผม ฝั่งนู้นเซียนนงครับ เมื่อกี้กบก็เริ่มร้องแล้วนะครับ ฉายไฟไปมุดน้ำไปอีกแล้วครับผม ไปครับ ลุยครับ ลุย เลย มาครับ ปลาดุกครับ นิ่งๆ เลยครับ ต่อนะ หยุดเลย สวยงาม ปลาดุกนะครับ ต้องระวังหน่อยครับ น้ำเยอะด้วยครับ ลืมเอาถุงมือมาเฉยเลยนะครับ
นี่มันมืดแบบรอย
ในสนอม ว่าปลาบักมุงเหย
มา
นี่ครับผม ดุกไซส์สวยเลยนะครับ โอ้โห ได้ยินแต่เสียงนะครับ เดินหากว่าจะเจอตัวนี้ สนอมตัวเว้ย ไซส์สวย ไซส์สวย เซียนนงเจอตัวใหญ่ครับ วิ่งมาเมื่อกี้น่าจะใหญ่พอสมควรนะครับ จากเสียงน้ำ สนอมเถอะ น้ำลึกนะครับ หายากอยู่ ពីជ្រៅផងនោះ សលេងស្នំក្រិនណា ไอ้พี่ โอ้โห ไซส์สวยเลยครับ กระดำเลย ตัวนี้น่าจะเกือบโลได้อยู่ครับ เจอปลาดุกอีกแล้วนะครับ จับยากอีกแล้วครับผม มาหมัดจับเองจ้ะ อ่ะ กันท้อง เจอปลาดุกอีกแล้วครับ งานยากครับผม โอ้ จับปลาดุกครับ ไซส์สวยเลยนะครับ แต่ต้องหักเงี่ยงครับ มาครับ มาเจอเซียนหนิงครับ จับปูครับ โอ้โห เยอะเลยครับผม
ตลาดมาแล้วจ้า
ตอนนี้มาหานั่งพักก่อนนะครับ พี่ต้อมกำลังเดินมาแล้วครับ
ปลาตลาดจ้า ปลาตลาด
ถุงหนักๆ นี่คุยใหญ่เลยครับ ไม่รู้ได้ปลาอะไรนะ นาตัวบ้านเลย
ไม่มีเงินซื้อครับปลา ผมหากินเอง
ได้ตัว กระสอบนี่มีแต่น้ำหรือเปล่านี่ หนักๆ เนี่ย
โอ้ เดินดูดบุหรี่เต็มเลยอะ
นาตัวบ้านเลย
สบายแล้วเรา วันนี้น่าจะไปนอนได้แล้วมั้ง
โอ้โห โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่เลยนะครับ โอ้โห เดินแยกไปสมพ่อไม่เรียกพวกผมสักคำเลย โอ้ มีแต่ไซส์โลนะครับเนี่ย ไซส์โลสองตัวอยู่ครับ
เรียกไปก็ทำให้ตื่นดิ
เดี๋ยวค่อยไปชมผลงานกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะลุยกันต่อแล้วครับผม โอ้ เซียนนงเล่นอีกแล้วครับผม
โอ้โห
หมานจริงครับคนนี้
ใหญ่ไหมเนี่ย
สนามมาสนาม โอ้ หนู ไปเตะรุยเล่นรุดมวยเตะ ไม่เตะรุยคลือ ปีได้ ปีได้ โอ้ สวยงามครับ ไซส์สวยเลยครับ
ขี่รถนู่น
เอา บอกเลย อ๋อ เมียนปรงในมิง
ต้องเก็บลงที
ฝีมือไง ตัว หน่อย รุด รุด นี่ ข้างใน นี่มันข้างใน รุดเราได้ไหม ត្រីនៅខាងនេះ หลุดครับ หลุด បាត់ហើយ ត្រីវានៅខាងនេះមិញ ពុជត្រី គឺនេះ នេះវា ណូ មកចាប់នេះ
មើលមិនឃើញ
នេះថា នេះ อ่ะ จับ ប្រុងบ่วะ เออ ប្រុងទេ แค่ ไอตัวที่หลุดเมื่อกี้นะครับผม มันขึ้นมาซุกที่หญ้าครับ
นี่นะ ធំនេះ
นี่ อันนี้ไง นี่เลย นี่เลย หลุดอีก โอ้ย ตะกำ รัว นู่นเอาไอ้หนู เราอะ
អានុយទេ អានុយទេ ទៅត្រាវ
จับเอ้ย ไอ้ นี่ นี่ ศพนิ่งมือสั่นนี่ เคย นี่ นี่ เกรอะนะ นี่นะ เกรอะนะ นี่ นี่ บอกเลย ปุ๊ย หน่วย สุด เออ หน่วย มือปรุงครับ มือปรุงครับ ตะแนงวะ ยังจะช่วยวะ จะกระเยอะจ้ะ เซียนนงโดนปลาหมอนะครับ ฝั่งนู้น เฮ้ย ดามหนึ่ง โอ้โห สุ่มปูครับ โอ้ย ដាក់เบาหน่อย เอิงเกรอะเกรอะ ถ้าไตรเนาะ เซียนนงได้ปลาหมอครับฝั่งนู้น ฝั่งเซียนหนิงได้ปู เออ ของแท้เนาะ เซียนปูเนาะ หนิง โอ้โห เซียนนงเด็ดจริงครับ
นิ้วขวาเตอ โยจอ
สุ่มมั่วนะครับ โดนเฉยเลยครับ โอ้โห ได้ปีนะ ได้ปีนะพี่น้อง ติดเรานะ สะเดยไปแล้วเจียง ต้องเลย
ទៅរស់ណា
บอก យក យក มือ บาดเทจับเลย
โอ้ ធំ អេ ធំណាស់ ទេ យក អុយ
មកចាប់អីចុះ อ่ะ นิ่งกันกองอย่าง មានព្រួងចុះ
បើ
โอ้ 2 โลกว่าตัวนี้ กูลองพูดนะ มันใจเย็น นี่กันถอยเลยนี่ กันถอย กันลองถอยเลย បាក់ចាប់
អូ ចំណាប់
ចំណាប់នេះ
អូ រ៉ាយទឺច្រើនផងមិនរួចណា
ទៅលើ ទៅលើ
ទៅលើ
ទៅលើ ថយទៅ
ទៅលើ
ទៅលើ ទៅលើ ลงแน่นอนเลยวะ สุดจัดครับเซียนนง
นี่เขาเรียกว่าสุ่มจริงครับ
สุ่มปลอม
สุ่มปลอม โอ้
ดูแค่ในสุ่มนะครับ เซียนนงไม่กล้าจับเลยครับ เดี๋ยวเอาไม่อยู่
เปิดฝา
นี่ครับผม
โอ้ ระยัวจอ
โอ้โห 2 โลได้อยู่ครับตัวนี้ นี่ของแท้เลย เซียนนงโชว์เลย เห็นแกเดินสุ่มมั่วนะครับ ผมเลยไม่ได้เปิดกล้องเมื่อกี้ เฮ้ย แน่นอนมากครับเซียนนง เฮ้ย โอ้ ปลาเฮ้ย แต่กี่ไทยยิงเคาะกี่ทีได้นี่ ตอนนี้เซียนนงเดินสุ่มมั่วดูอีกทีนะครับ เผื่อจะมีตัวอีกครับผม เจอตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งครับ โอ้โห คนไทยนั่น โอ้ ถ้าเทียบเบา ที่ลองตัวมาส้น
เนาะ บ้า
น้องเกินเหรอ
ยอ
น้องนี่ เทียบเบา ลองตัวมาส้น
ដាក់យកចុះ តាមខ្លួនទៅ
โลดฮะ
จะเริ่มมา
จะเริ่มกำมุ
ទីបេเลยเหรอ
อับเลย เกือบแล้ว เดี๋ยวรอถุงก่อนครับ เกือบไปแล้ว มันหมดแล้ว หมูเสร็จเลยเนอะ ไหม
อู้ มันคือจังหวะที่ดึงเบ
គឺនៅចូលស្រះវិញទេ
មានមុខចូលមក
ទេ។
อ๋อ คุณอาบัตร ไซโลครับผม
โอ้ สวย สวย
โอ้ ไซโลครับ ไซโล
อ้วนดีเว้ย
อย่างนี้แหละครับ ไม่ได้ตั้งกล้อง <laughs> มาฟลุกตอนอย่างเงี้ยครับผม เซียนนงครับผม สุ่มปลาไหลครับ <laughs> จับยังไงทีนี้ <laughs> จับไปบ้านนะ
เจอแล้ว ใช้เวลานานหน่อย
สุ่มปลาไหลครับผม เสียงกบร้องลั่นทุ่งเลยนะครับผม เซียนหนิงครับผม ลากกระสอบช่วงนี้ แคบยมแม็กเตอร์ปรีฮะ ยังไง <laughs> ประมาณนะ แน่นอนใช่ปะ แน่นอนมากครับ เซียนนง ตอนนี้ก็พากันกลับถึงบ้านแล้วนะครับ ประมาณเที่ยงคืนกว่าครับผม
เก็บมันพี่เลย
โอ้ บ้านก็หลาย
ด่าบ้านมุ้ยไหม
น้อยหน่าเว้ย ได้กบมาตัวหนึ่งครับผม นอกนั้นก็จะเป็นปลานะครับ ดูครับ นี่ปลาไหลหน่อยเนาะ พอแต่ได้อยู่นะครับผม อันนี้โซนปลาเล็กครับ นี่ครับฝั่งนี้ พวกตัวใหญ่ๆ ครับ อลังการเลยครับฝั่งนี้
ไม่มีติ๊บเหรอ เนี่ย ติ๊บหมดเลย
บาทติ๊บว่าไง
โอ้
ดูครับผม โอ้ ตัวนี้เซียนนงได้มานะครับ แต่ตัวใหญ่นี่ไม่รู้พี่ต้อมไปได้มาจากไหนครับ โอ้โห เกือบ 3 โลแล้วมั้งครับ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปได้ไหม ตัวนี้เกือบ 3 โลแล้วมั้งครับ
อ้วนๆ ครับ ตะครุบจนหัวแทบพังครับ
โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ครับ อ้วนๆ เลยนะครับ โอ้ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เลยครับผม เห็นแกเดินแยกไปคนเดียวนะครับ แต่ไกลเลยครับ
เซียนนงตะครุบโดนหาง
ตัวนี้แหละครับ สุ่มมั่วครับ โดนเฉยเลยครับ ดูบาดแผลครับผม หมานจริงครับเซียนนง สงสัยปานรุด ปานรุดจะหรือเปล่านี่นะ
รุด บาลอยู่ตู้โจร
หน่วย เอกทากินรุดบ้านเหมาะเลย โอ้โห เห็นแกปลีกตัวเดินไปคนเดียวนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ แกเดินยิ้มมาเลยครับผม แต่หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ